สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ WeRNews หรือ WeReportNews ค่ะ ซึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันบุษรินทร์บุษปเกตค่ะ สืบเนื่องจากช่วงนี้นะคะมีการแพร่ระบาดหนักของ Covid-19 วันนี้นะคะเราจะพากันไปดูที่มาตรการการรับมือของห้างเดอะมอลล์ค่ะ ว่าครั้งนี้จะมีการรับมือกับมาตรการของ Covid-19 อย่างไรไปติดตามกันค่ะ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2564 ค่ะ ทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางกะปิ คุณวีรพัฒน์พันหาร ลงพื้นที่ด้วยตัวเองค่ะ เพื่อเข้าตรวจสอบมาตรการของห้างเดอะมอลล์สาขาบางกะปิ พร้อมด้วยคุณอมร อมรกุล ผู้จัดการใหญ่บริหารทรัพยากรอาคาร และคุณวรชัย ประยูรพฤกธามร ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการของห้างเดอะมอลล์กรุ๊ปเกี่ยวกับมาตรการภายใต้ ความปลอดภัย ใส่ใจ สุขอนามัย 5 มาตรการหลัก 34 มาตรการย่อย ซึ่งมาตรการทั้ง 5 มาตรการค่ะ หลักๆ ดังกล่าวของห้างเดอะมอลล์นั้นได้แก่ การคัดกรองเข้มข้น การลดจุดสัมผัส เช่น การกดลิฟต์ เปิดประตูหรือแคชเชียร์ การ clean ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดสิ่งของที่ใช้ร่วมกันค่ะ อาทิเช่น รถเข็นหรือตะกร้าเป็นต้น การรักษาระยะห่าง และสุดท้ายค่ะ การให้ความรู้พนักงาน นับว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะพนักงานค่ะต้องคอยดูแลลูกค้า หรือผู้มาใช้บริการโดยตรง ซึ่งทั้งนี้นะคะจะมีการสังเกตและป้องกันไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ทางเข้าห้างก็จะมีการลงทะเบียน ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ในขณะที่ผู้ใช้บริการไม่มีสมาร์ทโฟน ทางผู้อำนวยการเขตค่ะ ได้เสนอแนวทางให้ทางห้าง มีการขอตรวจเช็คบัตรประชาชนของผู้เข้าใช้บริการ ว่าตรงกับชื่อที่ได้ลงไว้หรือไม่ ซึ่งมาตรการดังกล่าวของทางห้างนั้น ได้ทำให้เหมือนกันทุกจุดค่ะ ที่เป็นทางเข้าและทางออกของห้าง นอกจากนี้ค่ะ ทางห้างก็จะมีในเรื่องของการควบคุมจำนวนคน หรือผู้เข้าใช้บริการในอาคาร ไม่ให้แออัดจนเกินไป เน้นการรักษาระยะห่างค่ะ ซึ่งเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด อันดับที่ 2 ค่ะ โซนร้านอาหาร ร้านค้า หรือฟู้ดคอร์ทจะมีแผ่นอะคริลิกกั้นระหว่างผู้ให้บริการ และได้มีการสวมใส่ทั้งหน้ากากอนามัย และ face shield ภาชนะที่ใช้หรือตักอาหาร ช้อนส้อม และตะเกียบนั้นจะไม่มีการสัมผัสโดยตรง ไปจนถึงเครื่องปรุง อันถือเป็นมาตรการทั้ง 3 protection ค่ะ ที่ทางห้างเนี่ยได้ให้ความมั่นใจกับผู้ที่มาใช้บริการทุกคน อันดับที่ 3 ค่ะ ในส่วนของโต๊ะนั่งรับประทานอาหาร ทางห้างค่ะ ก็จะมีแผ่นกั้นสำหรับผู้ที่มาใช้บริการท่านเดียวค่ะ แต่ในกรณีที่มีผู้มาใช้บริการมากกว่า 1 คนขึ้นไปที่มาด้วยกันนะคะ สามารถเลื่อนแผ่นกั้นออกได้ค่ะ และอันดับที่ 4 ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ บันไดเลื่อน ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่มีผู้ใช้บริการเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ทางห้างเนี่ยจะจัดให้มีเจ้าหน้าที่มาคอยทำความสะอาดราวจับด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอค่ะ และอันดับสุดท้ายค่ะในโซนของซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง ซึ่งจะแบ่งออกดังนี้ค่ะ ในด้านของของสดค่ะ ทางห้างเนี่ยจะไม่ให้มีการตักอาหารกันเอง แต่ทางห้างจะได้มีการแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์เอาไว้อย่างเรียบร้อย เพื่อสะดวกแก่การหยิบจับค่ะ ถัดมาค่ะสลัดบาร์ก็เช่นกันนะคะจะมีภาชนะที่ได้รับการฆ่าเชื้อทุกครั้งหลังจากการใช้งาน และมีถุงมือเตรียมเอาไว้สำหรับผู้ที่มาใช้บริการทุกคนให้ได้สวมใส่กันก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงจากการสัมผัสโดยตรงนั่นเองค่ะ และถัดมาแคชเชียร์ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดหลักๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่มาเข้ามาใช้บริการค่ะ หรือจุดชำระราคาสินค้านั่นเอง จะมีระบบสแกนจ่ายในกรณีที่เป็นบัตรเครดิตรุ่นใหม่ สามารถแตะเพื่อชำระราคาสินค้าได้โดยทันที โดยที่จะไม่มีการสัมผัสกับมือของพนักงานโดยตรง และในกรณีที่จะต้องชำระด้วยเงินสดนั้น ทางห้างค่ะ ได้จัดเตรียมถาดเอาไว้สำหรับผู้ที่ต้องการชำระเงินสดโดยเฉพาะค่ะ ถัดมาค่ะ ในอันดับที่ 6 นะคะ ในส่วนของโรงภาพยนตร์นั่นเอง แน่นอนเลยนะคะว่าจะต้องเว้นระยะห่าง โดยการเว้นที่นั่งไม่ให้มีการนั่งติดกันนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะก็จะเป็นมาตรการนะคะการรับมือของห้างเดอะมอลล์สาขาบางกะปินั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการในห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่ใด ๆ ก็ตามนะคะ เราก็ต้องขอให้คุณผู้ชมนะคะ ระมัดระวังและก็ป้องกันเริ่มต้นจากตัวเราก่อนค่ะ วิธีง่าย ๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่แมสหรือการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนั่นเองค่ะ แล้วก็เว้นระยะห่างโดยการเป็นแบบ social distance นั่นเอง ห่างคนละ 1 เมตรนะคะเพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็ผู้เข้าใช้บริการทุกๆ คนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวแรกค่ะที่เรานำมาอัปเดตกันนะคะกับ WeRNews หรือ WeReportNews สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ